ขอสวัสดีคณะคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้หนูจะมาพูดนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานเรื่องคุชชั่นจากข้าวกล้องค่ะ โดยจะมีสมาชิกภายในกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มนะคะ จะเป็นเด็กหญิงณชาเทียนันภัยเลขที่ สิบเอ็ด ชั้นม สามทับสาม ค่ะ สอง เด็กหญิงพิญญพัฒน์ยศวิปาเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ และ สาม นางสาววัชรินทร์พรหมมาเลขที่ สามสิบ ค่ะ โดยหัวข้อถัดไปที่เราจะพูดนะคะ ก็คือบทคัดย่อค่ะ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องคุชชั่นจากข้าวกล้อง มีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำคุชชั่นจากข้าวกล้อง สอง เพื่อทดสอบคุณภาพผลการทดลองด้านคุณภาพของคุชชั่นข้าวกล้อง ว่าสามารถปกปิดริ้วรอยได้หรือไม่ หลังจากการทดสอบพบว่าคุชชั่นจากข้าวกล้องนั้นไม่สามารถปกปิดริ้วรอยและควบคุมความมัน และยังไม่เข้ากับสีผิวคนไทย แต่คุชชั่นจากข้าวกล้องนั้นไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและอาการแพ้ใดๆค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ คือที่มาและความสำคัญค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันกระแสความสนใจในผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและออร์แกนิกนั้นมีเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากผู้บริโภคเนี่ยเริ่มตระหนักถึงผลข้างเคียงของสารเคมีในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ คณะผู้จัดทำได้สนใจพัฒนาคุชชั่นที่ทำจากข้าวกล้อง ซึ่งมีคุณภาพช่วยปกปิดริ้วรอย ควบคุมความมันบนใบหน้า โดยพัฒนาให้เข้ากับสามสภาพผิวดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผิวขาว สอง ผิวแทน สาม ผิวธรรมดาค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แป้งข้าวกล้อง สอง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สาม เจลว่านหางจระเข้ สี่ แป้งมันสำปะหลัง ห้า วิตามินอี หก น้ำกลั่น เจ็ด ผงโกโก้ แปด ผงขมิ้น เก้า สารกันเสีย สิบ ซิงค์ออกไซด์ สิบเอ็ด น้ำมันหอมระเหยกลิ่นกุหลาบ สิบสอง ไวท์ไอรอนออกไซด์ สิบสาม ตะแกรงร่อน สิบสี่ บีกเกอร์ สิบห้า แท่งแก้วคนสาร สิบหก ช้อน สิบเจ็ด ตลับคุชชั่น สิบแปด ถุงมืออนามัย สิบเก้า ตะเกียงแอลกอฮอล์ ยี่สิบ ผ้าขาวบางค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีทำคุชชั่นค่ะ โดยวิธีทำคุชชั่นนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เรานำแป้งข้าวกล้องจำนวน สิบห้ากรัม ไปร่อนบนตะแกรงร่อน จากนั้นให้นำน้ำประมาณ สามสิบ หยด ใส่ลงในบีกเกอร์ และนำบีกเกอร์ไปตั้งบนตะเกียงแอลกอฮอล์ จากนั้นรอให้น้ำในบีกเกอร์ร้อนจนได้ที่ แล้วค่อยๆใส่แป้งจำนวน สิบห้ากรัมที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ให้เราคนจนได้เนื้อสัมผัสที่เนียนหนืดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำส่วนผสมที่ผสมไว้เมื่อกี้ นั่นคือน้ำและข้าวกล้องค่ะ ให้เรานำมาคั้นจนได้เนื้อที่เหลวค่ะ เมื่อเราคั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำแป้งมันสำปะหลังจำนวน สิบห้ากรัม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจำนวน เจ็ด กรัม เจลว่านหางจระเข้จำนวน สิบห้ากรัม สารกันเสียอีก หนึ่ง หยด ซิงค์ออกไซด์อีก สิบห้ากรัม น้ำมันหอมระเหยกลิ่นกุหลาบจำนวน หนึ่ง หยด เมื่อใส่ทุกอย่างลงในบีกเกอร์หมดแล้ว ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียน และทำแบบนี้อีกจำนวน สาม บีกเกอร์ค่ะ หลังจากคนจนได้เนื้อที่ต้องการแล้ว ให้เรานำคุชชั่นทั้ง สาม บีกเกอร์ มาปรับสภาพสีผิวให้เข้ากับผิวหน้าทั้งหมด สาม สี คือ ผิวขาว ผิวธรรมดา และผิวแทน โดยปรับด้วยการผสมผงขมิ้น ผงโกโก้ และไวท์ไอรอนออกไซด์ จำนวนอย่างละ หนึ่งถึงสอง กรัมค่ะ เมื่อปรับสีแต่ละสีผิวให้เข้ากับสภาพผิวแล้ว ให้เรานำเนื้อคุชชั่นใส่ตลับค่ะ เมื่อเราทำคุชชั่นเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเริ่มทดสอบโดย หนึ่ง นำพัฟกดลงตรงคุชชั่น และลงคุชชั่นครึ่งหน้า เพื่อเปรียบเทียบ สอง ตรวจสอบและบันทึกผลในตารางบันทึกผลการทดลอง สาม จับเวลาเป็นเวลา สามสิบ นาที เพื่อทดสอบความคุมมัน สี่ ใช้แผ่นซับมันบริเวณด้านฝั่งที่ลงคุชชั่นและไม่ได้ลง ห้า ทดสอบการระคายเคืองบนใบหน้า หก บันทึกผลการทดลองค่ะ เราจะเริ่มสรุปผลและข้อเสนอแนะกันเลยนะคะ คุณภาพของคุชชั่นที่ผลิตได้นั้น ถือว่าไม่ค่อยเหมาะสม อย่างไรก็ตาม พบว่าขั้นตอนการผลิตที่มีผลต่อคุณภาพของคุชชั่นนั้น เช่น จากการทดลอง พบว่าแป้งข้าวกล้องนั้นไม่สามารถละลายในน้ำกลั่นอุณหภูมิห้องได้ จึงต้องนำแป้งข้าวกล้องไปต้มกับน้ำกลั่น จนละลาย แล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง จนได้เนื้อที่เนียน ละเอียด และควรควบคุมอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้คุชชั่นที่มีคุณภาพ ข้อเสนอแนะนะคะ ควรเก็บรักษาคุชชั่นใส่ไว้ในตู้เย็น เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น สอง ควรปรับสีคุชชั่นให้ได้ใกล้เคียงกับสีผิวให้ได้มากกว่านี้ค่ะ